มไปเลยครับ กำมังเยอะจริงครับ แต้ม แต้มครับ กำมังครับผม
อยู่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ เดี๋ยวตักให้ใจเย็นใจเย็น ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรอกแป๊ดฟิชชิ่งอยู่ในขณะนี้ครับผม วันนี้ออกหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับ หมายของเราก็คือหมายคลองขุดใหม่นะครับ วันนี้ จุดนี้ผมเคยมาตกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นน้ำไม่เยอะขนาดนี้ครับผม ตอนนี้น้ำเยอะมากๆครับ ไหลแรงด้วยครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงเช้านะครับ ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวมีไซส์ให้ทุกท่านรับชมหรือเปล่านะครับ ไปรับชมได้เลยครับ
แต้มครับผม ปลากระมัง อีกหนึ่งแต้มครับ นี่กระมังครับผม ปลานิลยังไม่เจอครับผมเจอแต่กระมัง ไปลุยต่อครับ แต้ม อีกหนึ่งแต้มครับ ปลากระมังครับผม ลุยต่อ อีกหนึ่งแต้มไปเลยครับ นี่กระมังเยอะจริงครับกระมัง ไปลุยต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลากระแยงครับผม ไปลุยต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมนี่กระมัง นี่กระมังอย่างเดียวเลยครับวันนี้ โอ้ยไปลุยต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ กำมังครับผม มาเรื่อยๆครับ ไปลุยต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับนี่กำมัง โอเคเลยครับ ไปลุยต่อครับผม ดูป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ เดี๋ยวตักให้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพี่ตักให้ นี่เต่าโคตรโหดอ่ะ เต่าจิ้นเบาอย่างวะนะ โอ้ย
เดี๋ยวเราออกกัน
กินดึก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 เลยนะเต่านะ เฮ้ยมึงจะมันจะล่วงไอ้เหี้ยเอาไปปูตัวนู้น เดี๋ยวมันล่วงน้ำ
พี่ดู ได้ต้มแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ โอเค ครับเต่าแจ้งเพื่ออะไรเนี่ย โอเค
ใส่โบ้ใส่โบ้
เลยครับผม ไปลุยต่อครับ อีกหนึ่งแต้มครับตะเพียนนี่ ครับผม ไปลุยต่อเลยครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมนี่ กำมังครับผม นี่ครับ วันนี้มีแต่กำมังนะครับอันนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลยวันนี้ ก็ไปลุยต่อครับ เต่ามาอีกหนึ่งตัวครับผม นี่อะไร ตะโกกอะตะโกกอ๋อตะโกก โอเคครับ กำลังเริ่มเข้าครับช่วงนี้เที่ยงจะบ่ายแล้วครับช่วงนี้ นี่โอเคครับ อีกหนึ่งแต้มครับกำมังสวยๆเลยครับ นี่ มาเรื่อยๆครับกำมัง ไปลุยต่อครับ
ปลาอะไรเนี่ยตะกุกเหรอ
เทียน เทียนครับ
เข้าพร้อมกันเลย
กันเลยครับผม อีกหนึ่งแต้มงามๆเลยครับผมนี่ ไปลุยกันต่อครับผมนี่ อีกหนึ่งแต้มครับนี่กระมังครับ วันนี้สายขาวเยอะจริงครับผม ลุยเรื่อยๆครับผมลุยต่อ มาแล้วครับนี่ หนึ่งตัวครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ไปติดตามต่อครับ มาแล้วครับ กระมังครับผม วันนี้มีแต่กระมัง เยอะจริงๆครับผมกระมัง โอเคครับ ไปลุยต่อครับ หนึ่งแต้มครับผมกระมังครับผม นี่ สวยเลยครับไปลุยต่อครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้ว ก็ถึงเวลาจะต้องเก็บของกลับกันแล้วครับผม วันนี้มาดูปลารวมกันครับ
ยกขึ้นนิดเดียว ยกนี่นะสองอันเลยยกมันเลย ปลารวมเรา นี่ โอเคครับผม สวยงามครับผม
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ